คัมภีร์ซือหม่าฝ่าว่าไว้ให้รางวัลถูกคนสร้างกองทัพที่ภักดีกว่าทองคำผู้นำที่รู้จักให้รางวัลสร้างขุนพลได้แต่ผู้นำที่รู้จักให้ถูกคนสร้างอาณาจักรได้ทั้งแผ่นดินในยุคสามก๊กเล่าปี่คือผู้นำที่เข้าใจคุณค่าของเกียรติหลังศึกหอคอยเดี่ยวที่กวนอูยืนหยัดต่อหน้าทัพศัตรูนับพันเล่าปี่มิได้เอ่ยคำชมเพียงลมปากภายหลังเขาแต่งตั้งให้กวนอูครองเมืองเกงจิ๋วมอบทั้งตำแหน่งเกียรติและศักดิ์ศรีที่คู่ควรเพราะเล่าปี่รู้ว่าทองคำซื้อใจได้ไม่นานแต่เกียรติที่มอบด้วยความยุติธรรมจะผูกใจคนไว้จนวันตายอีกด้านหนึ่งโจโฉคือผู้นำที่ให้รางวัลตามผลงานไม่ตามใจครั้งหนึ่งเตียวเลี้ยวเพียงรั้งศัตรูไว้ชั่วครู่แต่ช่วยให้กองทัพทั้งกองรอดพ้นจากความตายโจโฉจึงเลื่อนยศให้ทันทีต่อหน้าทุกคนแม้ผลงานดูเล็กแต่ผลยิ่งใหญ่เพราะทุกนายรู้ว่าความดีจะไม่สูญแต่ตรงกันข้ามหลายแผ่นดินล่มเพราะผู้นำให้รางวัลผิดคนตั๋งโต๊ะยกย่องลิฉุยกัวซุยให้มีอำนาจเหนือคนดีสุดท้ายคนซื่อสัตย์ถูกกำจัดคนชั่วได้ยศได้อำนาจราชสำนักแตกเป็นเถ้าถ่านเพราะรางวัลที่ไม่เที่ยงธรรมคือไฟที่เผาประเทศให้มอดไหม้จากภายในคัมภีร์ซือหม่าฝ่าบันทึกไว้ว่าเมื่อรางวัลไม่ชัดศรัทธาย่อมสั่นคลอนเมื่อโทษไม่ตรงระเบียบย่อมสูญสิ้นจำไว้เกียรติที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ใครกราบเราแต่อยู่ที่เราทำให้คนอยากยืนเคียงข้างด้วยศรัทธา